เผยมาแล้วเหตุผลหลายข้อสมาคมลูกยางยืนยันไม่เปลี่ยนนักตบสาวชุดเนชั่นลีก สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องเรื่องนี้เรามาตามอัปเดตล่าสุดจากสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยว่าจะมีการส่งนักกีฬาทีมหลักที่รักษาโควิด สิบเก้า หายแล้วไปสมทบกับทีมที่กำลังแข่งขันอยู่ที่อิตาลีหรือไม่วันนี้หลายๆคนคงรู้คำตอบบ้างแล้วนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้คำตอบทางช่องมีคำชี้แจงล่าสุดออกมาจากสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังได้ในคลิปนี้ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยถึงเหตุผลที่ไม่ส่งนักกีฬาที่เพิ่งจะหายจากโควิด สิบเก้า กับคนที่ไม่ติดเชื้อไปเปลี่ยนกับชุดเฉพาะกิจในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศอิตาลี เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกรณีที่แฟนวอลเลย์บอลไทยตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการส่งนักตบลูกยางสาวไทยที่ไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กับนักกีฬาที่หายจากโควิด สิบเก้า ไปเปลี่ยนกับทีมชุดเฉพาะกิจที่ประเทศอิตาลีในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ทางช่องได้รับข่าวจากทีมข่าวกีฬาไทยรัฐได้สอบถามไปยังสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยพร้อมได้คำตอบยืนยันว่าจะไม่ส่งนักกีฬาไปเปลี่ยนโดยมีสาเหตุหลักมาจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติต้องการคำตอบว่าจะเปลี่ยนนักกีฬาหรือไม่เปลี่ยนนักกีฬาในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมเท่านั้นซึ่งตรงกับช่วงที่นักกีฬาติดเชื้อโควิด สิบเก้า กำลังรักษาตัวและนักกีฬาที่ไม่ติดเชื้อกำลังกักตัวประกอบกับนักกีฬาชุดแรกแจ้งว่าไม่ต้องการเปลี่ยนตัวจึงได้ตอบ เอฟ ไอ วี บี ไปว่าทีมชาติไทยจะไม่มีการเปลี่ยนตัวกฎของ เอฟ ไอ วี บี ระบุว่าแต่ละชาติที่เข้าแข่งขันสามารถส่งชื่อเปลี่ยนตัวนักกีฬาได้ทีมละ หก คนแต่ต้องเดินทางไปถึงตั้งแต่วันที่ ห้า มิถุนายนก่อนที่จะเริ่มสามารถใช้งานได้ในวันที่ เก้า มิถุนายน สำหรับเหตุผลของทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ หนึ่ง นักกีฬาชุดแรกที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สิบหก คนแพทย์ชี้แจงว่าการรักษายังไม่ทราบเป็นที่แน่ชัดว่าจะหายป่วยเมื่อไหร่แต่คาดว่ากระบวนการการรักษาจะใช้เวลาภายใน สิบสี่ วันโดยเมื่อรักษาหายแล้วจะต้องกักตัวต่อ สิบสี่ วันซึ่งนับจากวันที่ออกจากโรงพยาบาลคือวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมก็จะครบในวันที่ แปด มิถุนายนซึ่งจะไม่ทันเงื่อนไขของ เอฟ ไอ วี บี ที่กำหนดต้องเดินทางภายในวันที่ ห้า มิถุนายนเท่านั้น สอง นักกีฬาชุดแรกที่ไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สี่ คนเข้ากักตัววันที่ สิบสอง พฤษภาคมแพทย์ให้คำแนะนำว่าปัจจุบันโควิด สิบเก้า เป็นโรคใหม่หลายเคสที่กักตัวครบ สิบสี่ วันแล้วตรวจ สองถึงสาม รอบยังพบเชื้อจึงมองว่ายังไม่ควรเสี่ยงให้ออกไปในพื้นที่สาธารณะ และ สาม การส่งนักกีฬาไปเปลี่ยนมีการปรึกษาหลายฝ่ายรวมทั้งนักกีฬาชุดแรกโดยนักกีฬาชุดแรกมองว่าไม่จำเป็นต้องส่งนักกีฬาไปเปลี่ยนยืนยันว่าสู้ไหวอีกทั้งเห็นใจนักกีฬาที่เพิ่งติดทีมชาติครั้งแรกต้องถูกเปลี่ยนออกทั้งที่กำลังลงแข่งขันไปได้ สองถึงสาม แมตช์ประกอบกับนักกีฬาชุดเฉพาะกิจที่แข่งขันมีความกังวลหากมีนักกีฬาชุดแรกตามไปสมทบทั้งที่ยังกักตัวไม่ครบ สิบสี่ วัน ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวและเนื้อหาข่าวนี้จากสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยและไทยรัฐออนไลน์นะครับและนี่ก็เป็นเหตุผลล่าสุดที่สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ออกมาชี้แจงว่าจะไม่มีการส่งนักกีฬาไปเปลี่ยนกลางรายการแข่งขันที่ตอนนี้กำลังดำเนินไปในประเทศอิตาลีและอีกอย่างนักกีฬาเองก็ต้องกักตัวให้ครบ สิบสี่ วันหลังจากออกจากโรงพยาบาลเพื่อดูผลอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็จะไม่ทันตามกำหนดที่ เอฟ ไอ วี บี กำหนดมาวันนี้ทางช่องก็เลยเอาคำชี้แจงล่าสุดจากสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยมาบอกแฟนๆวอลเลย์บอลนะครับแฟนๆวอลเลย์บอลหลายคนนะครับที่อยากจะให้มีการส่งตัวนักกีฬาไปเสริมทัพกับทีมที่กำลังแข่งขันเข้าใจในทุกฝ่ายนะครับคงไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้แต่เมื่อเกิดขึ้นไปแล้วเราก็ช่วยกันแก้ไขเพื่อให้สถานการณ์ของทีมก้าวไปได้ในศึกวอลเลย์บอลระดับโลกครั้งนี้ไม่ว่าใครจะไปลงแข่งทุกคนก็คือทำหน้าที่เพื่อชาติเราฝ่ายเชียร์ก็ส่งใจเชียร์ไทยสุดแรงขอให้การแข่งขันครั้งนี้ทำออกมาให้เต็มที่และดีที่สุดอีกศึกหนึ่งของทีมชาติไทยเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ